อันหนึ่งที่อันตรายของการเรียนจัดการเวลาคือเราชอบคิดเราจัดการมันได้ แต่ข้อจำกัดหนึ่งที่อาจจะต้องยอมรับไม่มีวันที่เราจะจัดการเวลาทั้งหมดได้ครับ หลังจากเราโตขึ้นมาหลวงพี่ไม่รู้ทุกคนเคยมีจุดนี้ไหมที่จุดที่เราพยายามเรียนรู้ว่าเราจะบริหารจัดการเวลายังไงดีเข้าเรื่องนี้ก่อนเพราะว่าไอ้คำว่าทำไม่ทำเนี่ยมันอยู่ที่เรื่องนี้ค่อนข้างเยอะมาก มีใครเคยเจอไหมว่าเราพยายามไปเรียนวิธีการจัดการเวลาแล้วเรียนมาเยอะมาก Pomodoro Eisenhower มีหลาย ๆ แบบมากเลยณ moment หนึ่งหลวงพี่ได้เคยฟังน่าจะคุณรวิศมั้งหาญอุตสาหะเคยพูดว่าการจัดการเวลานี่เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมาก มันจะไม่มีเรื่องไหน work ตลอดชีวิต จะไม่มีสูตรไหน work เลย มันต้องปรับไปเรื่อยๆ และไม่ว่าจะตั้งใจทำขนาดไหนก็ต้องปรับไปเรื่อยๆ อันหนึงที่อันตรายของการเรียนจัดการเวลาคือเราชอบคิดเราจัดการมันได้ เราต้องยอมรับว่าไม่มีวันที่เราจะจัดการเวลาทั้งหมดได้ครับ และสุดท้ายเราต้องยอมทิ้งอยู่ดี ใน Eisenhower Matrix มีใครรู้จักไหมอ่าใช่ถูกต้องครับสำคัญเร่งด่วนสำคัญไม่เร่งด่วน เร่งด่วนไม่สำคัญ แล้วก็ไม่สำคัญไม่เร่งด่วน ซึ่งคนส่วนใหญ่ใช้เวลากับ ไม่สำคัญแล้วก็ไม่เร่งด่วน ไถ TikTok ใช่ไหม เป็นสิ่งที่ไม่สำคัญและไม่เร่งด่วน แต่เราก็อยากให้คนไถช่องเราอยู่ดี <laughs> ถูกไหมทีนี้ประเด็นคือ รู้ไหมว่าในช่องสี่ช่องนี้จริงๆอะไรคืองานสำคัญที่สุด คนชอบคิดว่างานสำคัญเร่งด่วนคืองานสำคัญที่สุด ซึ่งจริงๆไม่ใช่ งานสำคัญที่สุดคืองานสำคัญแต่ไม่เร่งด่วน อะไรบ้างครับเรื่องสำคัญไม่เร่งด่วน สุขภาพ ดูแลพ่อแม่สำคัญ แต่ ไม่เร่งด่วนจนกว่าเขาจะป่วย ถูกไหมไอ้อันนี้แหละ มักจะไม่ถูกทำเลย จนกว่ามันจะกลายเป็นสำคัญเร่งด่วน และส่วนใหญ่อันนี้แหละคือเรื่องอันตราย แต่ทดทดไว้ก่อนครับวันนี้ไม่ได้สอนจัดการเวลา แต่ว่าเล่าให้ฟังว่าจริงๆการจัดการเวลามีหลายสูตรมากแล้วมันต้องมีแนวคิดนะแต่ว่า ใช่ บางครั้งเราศรัทธาจะทำแล้วแต่เราไม่ทำให้มันย่อยอ่ะ พอไม่ย่อย ทุกเรื่องมันเลยยากในการจะทำจริงๆแล้ว มันอาจจะไม่ต้องแบ่งสำคัญเร่งด่วนไม่สำคัญเร่งด่วนนะครับแต่แค่ค่อยๆทำเล็กๆในวันนี้ list เลยวันนี้จะทำอะไรแล้วทำเล็กๆเล็กๆพอแล้ว แค่นั้นวันนั้นก็มีเขาเรียกว่าชัยชนะในแต่ละวันแล้ว